กราบสวัสดีครับพี่น้องปองปายสู้ขู่สุขคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิดเอส Channel ครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ครับพี่น้องพาพี่พาน้องมาเมือง การเลี้ยงกบคือเก่าครับพี่น้องครับมาอัปเดตครับว่ากบ จากที่เฮาลงคลิปไปที่แล้ว หลังจากเจ็ดแปดมื้อที่แล้วครับกบเฮามันใหญ่ขึ้นส่ำใดครับพี่น้อง อ่าครับผมก็รู้สึกว่าอ่า เจ็ดแปดมื้อนี้ ใหญ่ขึ้นนะครับผมใหญ่ขึ้นหลายเติบนะพี่น้องแค่อาทิตย์เดียว นะครับ แค่อาทิตย์เดียวใหญ่ขึ้นหลายเติบครับ อ่า หลังจากที่เฮา เลี้ยงแล้วเฮาก็ได้ศึกษาเมืองน้ำครับพี่น้อง ตอนนี้อาจจะบ่ค่อยเห็นตัวกบปานใดนะฮะพี่น้องครับ ก็สิแอบอยู่ตาม นี่นะครับตามซอกตามหลืบตามต้นไม้นี่ครับ นี่ครับมันกลมกลืนกันนะครับพี่น้องเขาที่แอบแอบอยู่สิ นี่ครับ ตอนนี้อัตราการที่เหลืออยู่ครับพี่น้องอาทิตย์หนึ่ง อ่าคาดคะเนประมาณว่าที่เหลืออยู่ประมาณสักร้อยห้าสิบหรือร้อยหกสิบโตครับพี่น้องครับ ตอนนี้มันก็ รู้สึกว่าเฮาเมืองแล้วครับศึกษาเมืองแล้วว่า ข้อ ข้อเสีย ข้อเสียในการเลี้ยงกบ มีอหย่างแน่มันกินกัน อันนั้นก็อีกส่วนหนึ่งครับมันเป็นอย่างคือตายก็อีกส่วนหนึ่งครับพี่น้องครับ อ่า ส่วนมากมันจะกินกันครับพี่น้องกินกัน ตัวใหญ่ที่กินตัวน้อย นะครับ นี่ ตัว มาเมืองขนาดของกบครับว่ามันใหญ่ขึ้นส่ำใดครับพี่น้องครับมองที่เอที่จับไปเมืองไหวจับบ่ได้ อ่านี่ครับพี่น้องนี่คือฝ่ามือ นี่คือตัวกบ ประมาณนี้ครับตัวกบ ก็จะมีตัวใหญ่อยู่ใหญ่กว่านี้อยู่ครับพี่น้อง หมูใหญ่ๆส่วนมากมันได้กินพวกตัวน้อยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตัวน้อยก็มีที่ซ่อนอยู่ครับนี่ครับใหญ่ๆตัวนี้ใหญ่อยู่ครับนี่ ใหญ่ๆกบหัวโปรตีนอยู่ ครับใหญ่กว่าหัวโปรตีนแล้ว กบนี่ก็ ประมาณ พอท่านถึงสองเดือนครับ จากที่เป็นลูกออดมาแล้วก็มาเป็นตัวกบนี่ ท่านถึงสองเดือนหรอก อ่า ก็ถือว่าโอเคครับ เราก็ศึกษาไปเลี้ยงไปน้ำศึกษาไปน้ำ เวลาเราไปลงมือเฮ็ดอีหลีเป็นจริงเป็นจัง มันจะได้ มีความรู้มันจะได้รู้ว่าตัวใด เป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ พามึงพาพี่น้องมามึง นี่ครับแอบอยู่ข้างในพี่ได้พี่น้องหลายอยู่ได้ครับข้างล่าง นี่ครับคนที่เกาะตามอยู่นี่ มื้อนี้ครับทิดเอสจะมาบอกเทคนิคการเลี้ยงกบในกระชังแล้วจะมาบอกเทคนิค การปล่อยน้ำครับพี่น้องครับ อ่า การปล่อยน้ำ ออกจากกระชังเปลี่ยนถ่ายน้ำเฮ็ดจังไดครับ เป็นเทคนิคของทิดเอส คิดเองนะครับพี่น้องคนอื่นอาจจะคิดคือกันล่ะครับแต่ว่าทิดเอส คิดว่า นี่คือ ง่ายๆอ่ะพี่น้องครับผม คือว่า นี่ครับพี่น้องบ่ต้องไปเจาะหูนะครับพี่น้องครับบ่ต้องไปเจาะหูผ่ายางเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องไปเจาะหูผ่ายาง นี่ครับเดี๋ยวผมที่เอเทให้เมืองครับว่าเฮ็ดจังไดครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับเขาออกมาข้างนอก จากบ่อกบแล้ว เขาจะมาพักมาปล่อยน้ำครับนี่ครับ เขามาปล่อยตรงตรงนี้ครับตรงที่เขามัดไปนี่ ปล่อยเลยครับพี่น้องครับ นี่ ที่เฮ็ดเมือง บางคนอาจจะเฮ็ดเป็นตัวเกียวก็ได้ครับ นี่ปล่อย ปล่อยปุ๊บ นี่ครับ ตรงนี้มันติดต่ำ เห็นปะครับ น้ำมันก็จะไหลออก เพราะว่า มันทางนี้มันต่ำต้องเฮ็ดให้มัน slope กันนะครับพี่น้องครับเฮ็ดพื้นที่มัน slope กันเพื่อปล่อยน้ำได้ เห็นปะครับ น้ำก็จะออกทางหมองตะไคร่นี่ครับ ง่ายๆ พอทางเฮาพอแล้ว เฮาบ่อยาก อันนี้แล้วล้างคอกแล้วเฮากะ เอาขึ้นมาเก็บมัดเลยครับพี่น้อง นี่ เฮาก็ขึ้นมามัดคือเก่าจังซี่ล่ะครับพี่น้อง มัดไว้ปกติแล้วก็ค่อยเติมน้ำ จังซี่ล่ะพี่น้องง่ายๆครับที่เต็ดคิดว่ามัน เฮาบ่ต้องไปเจาะรูดอกแล้วแต่ความสะดวกไปมันเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ผู้ใด เขามาชมเมืองมาชมกะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ ลำลำรวยๆถูกหวยถูกลอตเตอรี่หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับพี่น้องสวัสดีขอบคุณหลายๆครับอย่าลืมเด้อกดติดตามให้น้ำแน่ทิดเอส Channel ไปแล้วครับ